ใบหนาใบเขียวใบใหญ่ขึ้นยอดใหม่ขึ้นมาอีกสุดยอดเลยครับสวัสดีครับพวกกับผมเกษตรกร,ร,กรชาวบ้านนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนคือปุ๋ยที่ช่วยเร่งให้ต้นไม้ต้นพืชที่เราปลูกเนี่ยมันจเจริญเติบโตงอกงามได้ดีวันนี้ผมขออนุญาตที่จะอัปเดตนะครับต้นไม้ที่ผมปลูกเอาไว้และผมใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเข้าไปปรากฏว่าเขาจเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยครับและปุ๋ยไนโตรเจนที่ว่านี้คือปุ๋ยอะไรเราไปดูด้วยกันเลยครับผมพาทุกท่านมาดูต้นภูผานเฮที่ผมใส่ลงไปในกระถางครับ สต้นนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ต้นนี้นะครับสูงแบบโอ้โหสูงแบบสุดๆเลยและต้นนี้ที่ผมพูดนะครับเป็นต้นที่มันแคระแกรนแล้วก็ใบเขานะครับนะครับใบเขางิกงอเนื่องจากระบบรากของเขาได้รับการทำลายจากเชื้อรานะครับคราวนี้ผมก็ใส่นะครับปุ๋ยมูลจิ้งหรีตราเกษตรกร,กรชาวบ้านนะครับที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดมาครับ เชื้อราไตรโคเดมาเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนะครับนะครับผมใส่เข้าไป2ช้อนเท่านั้นเองครับนะครับผมใส่เข้าไป2ช้อนปรากฏว่าใบใหม่ก็ขึ้นมาครับเนี่ยครับเห็นเห็นเลยเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูภาพเก่านะครับนะครับภาพเก่าเป็นภาพที่ใบกูดหงิกงอครับเนื่องจากรากเขาถูกทําลายนะครับเมื่อรากเขาถูก เชื้อราทำลายครับก็ทําให้ใบของเขาเนี่ยเสียรูปทรงแบบนี้เลยครับและผมก็ใช้มูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรคุเดมาดูครับเนี่ยครับเขาแตกใบใหม่ขึ้นมาสวยเลยเนี่ยนะครับใบใหม่ที่เขาขึ้นมาใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับดูครับอันนี้เป็นใบเก่านะครับครานี้เขาก็แตกยอดใหม่ขึ้นมาอีกครับนี่เลยเห็นไหมครับ จากต้นที่เหมือนกับแบบโอ้โหจะไม่รอดนะครับจะตายใหสได้นะครับจะไม่รอดเลยนะครับสำหรับคนที่รักต้นไม้เนี่ยหัวใจแทบขาดครับเมื่อเห็นต้นไม้ที่เราปลูกนีครับมันจะตายหัวใจแทบขาดเลยครับปรากฏว่าเนี่ยครับปุย๋ยมูลจิ้งหลีตราเกษตรกรชาวบ้านนะครับปุย๋ยมูลจิ้งหลีดเนี่ยมีไนโตรเจนที่สูงครับ3.89%เลย นนในตัวเจ่นจะช่วยในการเร่งให้เขาจเจริญเติบโตรครับนะครับใบใหญ่ใบหนาใบเขียวเลยครับแล้วก็มีเชื้อราไตรโคเดมาที่ช่วยในระบบรากนะครับเชื้อราไตรโคเดมาเนี่ยจะไปกินเชื้อราชนิดอื่นที่เป็นสาเหตุของโรคพืชครับปุ๋ยมูลจิ้งหรีดราเกษตรกรชาวบ้านราคากิโลกร,รัมละ50บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่เฉพาะมูลจิ้งหรีดนะครับที่ผมผสมเข้าไปผมผสมเชื้อราไตรโคเดมา ซึ่งเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชด้วยนะครับโรคพืชที่มันจะเกิดขึ้นกับพืชผักสวนครัวของเราเราสามารถที่จะป้องกันได้ก่อนด้วยเชื้อราไราโคตมาที่อยู่ในมูลจิ้งหรีดราเกษตรกรชาวบ้านนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ